Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android
สวัสดีคุณผู้ฟังแล้วก็คุณผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Alljit Podcast กับรายการ Learn and Share ครับ วันนี้ทุกคนก็อยู่กับฟิลแล้วก็พี่ไมค์เนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนแล้วก็สวัสดีค่ะน้องฟิลด้วย
เข้าประเด็นเลยแล้วกันเนาะก็คือประเด็นที่เราจะคุยกันใน
อืม
EP นี้ครับเป็นประเด็นที่มาจากความรู้สึกส่วนตัวฟิลแล้วกันเดี๋ยวเล่าเป็นสถานการณ์ก่อนแล้วกันเนาะก็คือแบบมันมีอยู่ช่วงนึงที่ฟิลไม่สบายก็คือต้องนอนอยู่บ้านแบบทำอะไรไม่ได้นอนอยู่บนเตียงนานๆอ่ะมันก็เลยแบบเล่นโทรศัพท์เยอะช่วงนั้นก็จะเล่นโทรศัพท์เยอะแล้วพอผ่านไปประมาณ 3-4 วันนะครับฟิลก็เริ่มรู้สึกว่าแบบอยู่ๆมันก็เบื่อมันไม่ใช่ความเบื่อที่แบบเบื่อธรรมดาด้วยนะมันเป็นความเบื่อที่แบบเราไม่มีความสุขกับสิ่งที่อยากจะทำอย่างเช่นปกติฟิลชอบดูหนังหรือว่าชอบอ่านหนังสือใช่ไหมกลายเป็นว่าพอฟิลวางมือออกจากโทรศัพท์ปุ๊บอะหนังสือก็ไม่อยากอ่านแบบหยิบขึ้นมาก็เหมือนแบบความสนใจมันลดลงอะแล้วก็รู้สึกว่าแบบอ่านไปก็เท่านั้นอะไรเงี้ยหรือว่าจะดูหนังก็รู้สึกว่าแบบดูไปก็เท่านั้นไม่อยากดูแบบพยายามแล้วนะแบบกดเข้าไปดูแล้วอะดูได้แป๊บเดียวก็ปิดแล้วก็แบบนั่งเหม่อแล้วก็แบบกินก็ไม่ค่อยอยากจะกินอะไรเงี้ยหมายถึงว่ามันมีสิ่งที่เราอยากกินแหละแต่ว่ามันอยู่ๆมันก็รู้สึกว่าแบบไม่อยากขนาดนั้นแล้วอะไรเงี้ยเหมือนความสุขมันหายไปอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นสถานการณ์ประมาณนี้แล้วกันแล้วฟิลรู้สึกว่าแบบถ้านึกย้อนไปมันก็เคยเกิดขึ้นหลายครั้งแหละแล้วก็ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นช่วงที่เราไม่ได้ทำอะไรแล้วก็อยู่กับโทรศัพท์เยอะเหมือนช่วงแบบเรียนออนไลน์หรือว่าช่วงที่แบบต้องอยู่บ้านนานๆไม่ได้ไปมหาลัยอะไรเงี้ยแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากเล่นโทรศัพท์อะไรเงี้ยมันก็เป็นความรู้สึกคล้ายๆกันกับที่ตอนฟิลไม่สบายคือแบบมันเบื่อโลกแล้วก็หาความสุขได้ยากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยอยากยกมาเป็นหัวข้อใน EP Learn and Share EP นึงเนาะแล้วก็ไปสืบค้นข้อมูลมาแล้วแหละแล้วก็คิดว่าแบบมีประเด็นสัก2ประเด็นใหญ่ๆที่มันเป็นคำตอบได้แล้วก็น่าสนใจก็เลยอยากชวนทุกคนมาคุยกันใน EP นี้ครับประมาณนี้
อืม
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเราก็เข้าประเด็นแรกเลยแล้วกันที่ฟิลแบบไปสืบค้นมาเนาะมันเป็นคำที่แปลกหูแปลกตาดีแล้วกันแล้วก็คือคำว่า Dopamine Hijack ครับ ชื่อค่อนข้างแปลกเลยแหละแล้วก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะไม่เคยได้ยินเดี๋ยวฟิลจะเล่าให้เข้าใจง่ายแล้วกันเนาะว่า Dopamine Hijack มันคืออะไรเนาะคือจริงๆแล้วอะครับมนุษย์เราทุกคนน่ะมีเรื่องของระบบความสุขแหละเดี๋ยวอธิบายระบบความสุขก่อนละกันคือสมองเราครับจริงๆแล้วมีระบบความสุขอยู่ข้างในเนาะตั้งแต่แบบบรรพบุรุษเลยแล้วก็ส่งต่อในมนุษย์เรามาเรื่อยๆเนาะซึ่งระบบความสุขอะครับมันคือการที่สมองเราให้โดปามีนเพื่อเป็นรางวัลเมื่อเราได้สิ่งที่มันสำคัญต่อการเอาชีวิตรอดของเราเนาะไม่ว่าจะเป็นการกินการสร้างปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ไปจนถึงการทำเป้าหมายสำเร็จบางอย่างเนี่ยสมองก็จะหลั่งโดปามีนออกมาเป็นการให้รางวัลก็คือเกิดความสุขแล้วก็ความพึงพอใจต่อตัวเราเองเนาะทีนี้การให้รางวัลหรือว่าการสร้างความสุขของเจ้าโดปามีนในสมองครับมันไม่ใช่แค่ความสุขหรือว่าความพึงพอใจอย่างเดียวเนาะมันนำไปสู่การสร้างเป้าหมายชีวิตด้วยแล้วก็การสร้างแรงจูงใจในการใช้ชีวิตต่อไปด้วยแต่ในปัจจุบันนะครับระบบความสุขเนี่ยมันถูกกระตุ้นตลอดเวลาเนาะไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นที่มันถูกสร้างมาเพื่อกระตุ้นอารมณ์หรือว่าเรื่องของโฆษณาที่ออกแบบมาเพื่อให้เรามีความต้องการอยากตลอดเวลาเนาะไปจนถึงการสั่งของออนไลน์ที่มันกระตุ้นความสุขของเราได้ง่ายแล้วก็เร็วมากๆอะไรเงี้ยครับมันก็เลยเหมือนเป็นการ ทำลายระบบแล้วกันว่าแบบความสุขตอนเนี้ยมันง่ายมันเยอะแล้วมันก็บ่อยพอนานวันเข้าครับสมองมันก็เกิดการชินชาเนาะก็คือระบบความสุขที่มันเคยแบบมีโครงสร้างของมันอย่างดีอะมันก็สรวนแหละ แล้วพอมันเป็นอย่างนั้นนะครับพอความสุขมันหาได้ง่ายเนาะมันก็เลยกลายเป็นว่าเราขาดแรงจูงใจไปโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำในหลายๆครั้งเนาะอย่างที่บอกครับมันง่ายมากที่แบบเราจะทำอะไรสักอย่างที่มันแบบแค่ปลายนิ้วอะแล้วความสุขมันก็แบบโดปามีนมันก็หลั่งเลยอย่างเงี้ยชีวิตประจำวันบางอย่างที่มันควรจะเป็นเรื่องง่ายอย่างเช่นการออกไปหน้าปากซอยเพื่อซื้อแซนด์วิชอะไรเงี้ยก็กลายเป็นอะไรที่มันดูแบบทำได้ยากแล้วก็แบบน่าเบื่อไปแล้วอะกดสั่งให้มันเสร็จๆจบๆไปเฟิร์สเชื่อว่ามันเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราไม่
อืม
joy กับชีวิตอะไม่งั้นก็แบบมีความสุขกับชีวิตได้ยากขึ้นอะไรเงี้ยอืม
อืมซึ่งก็คือเหมือนตอนที่ฟิลแบบว่าป่วยอ่ะก็รู้สึกว่าเออตัวเองอ่ะกำลังแบบเขาเรียก
อืม
dopamine hijack อยู่
อืมๆใช่
อืม
ฟิลคิดว่ามันน่าจะเป็นสาเหตุนี้ด้วยอะไรเงี้ยอืม
ค่ะ แต่ว่าตอนที่แบบเราคุยกันเนาะว่าเราอาจจะทำเรื่องนี้เหมือนไมค์ก็ไปหาข้อมูลมาไมค์ก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นคำใหม่
อืม อืม
คือมันอาจจะใหม่หรือไม่ใหม่ไม่รู้แต่ว่าสำหรับไมค์คือมันเป็นคำใหม่แล้วก็เออพอเราอ่านเรารู้สึกว่ามันแอบเข้าใจยากนิดนึงเออไมค์ก็เลยแบบว่าไป
อืมอือๆ
ยกตัวอย่างให้มันเห็นภาพได้มากขึ้นเนาะเผื่อคนที่แบบว่า
อืม อืม
get ยากๆแบบไมค์เนาะคือแบบถ้าปกติแล้วอะค่ะการที่เราทำกิจกรรมอะไรบางอย่างเช่นการที่เราทำงานเสร็จทำการบ้านหรือว่าการที่เราออกกำลังกายอะจะทำให้สมองของเราอะค่ะหลั่งโดปามีนในระดับที่แบบสมดุลพอดีใช่ไหมคะเพื่อเป็นรางวัลหรือว่ากระตุ้นให้เราอยากทำซ้ำแต่เจ้าตัว
อือ
hijack อะค่ะมันเกิดจากการกระตุ้นภายนอกที่ให้รางวัลทันทีหรือว่าเหมือนที่ฟิลบอกว่าแบบมันง่ายอะมันรวดเร็วมันไม่เหมือนแบบปกติอะค่ะมันก็มีกรณีที่ร้ายแรงเหมือนกันค่ะก็คือการที่เราใช้สารเสพติด
อืม
สิ่งเหล่านี้ค่ะเขาเรียกว่าการปล้นหรือว่าการยึดวงจรโดปามีนทำให้เรารู้สึกพอใจอย่างรุนแรงแล้วก็รวดเร็วจนสิ่งเร้าอื่นๆที่จะต้องใช้ความพยายามถึงจะได้รับรางวัลเช่นการอ่านหนังสือหรือ routine ที่เราเคยทำเป็นประจำอะค่ะกลายเป็นสิ่งที่น่าเบื่อแล้วก็ไม่น่าสนใจอีกต่อไปเลยอะไรเงี้ยเนาะ
อืม อืม
เนี่ยแหละก็ประมาณนี้ของ Dopamine Hijack แต่ว่ามันจะส่งผลกระทบกับเรายังไงบ้างมันก็เป็นความคิดเห็นของพวกเราเนาะอืม
อืมๆ อืมๆๆตอนที่ฟิลสืบค้นเรื่องเนี้ยฟิลรู้สึกว่ามันมีอันนี้เป็นเรื่องความเห็นส่วนตัวแหละ
ค่ะ
อาจจะไม่อิงกับหลักการจิตวิทยามากเนาะก็คือฟิลอะรู้สึกว่าเหมือนในหัวมันกำลังโยงกับสิ่งที่หลายๆคนน่ะกำลังตั้งคำถามบ่อยแล้วก็รู้สึกว่ามีคนถามฟิลในฐานะแบบอาจจะเคยเรียนจิตวิทยามาอะไรเงี้ยเวลามีคนปรึกษาก็ช่วงนี้ก็มีการปรึกษาเรื่องแบบเป้าหมายชีวิตคืออะไรอะไรเงี้ยฟิลรู้สึกว่าแบบส่วนตัวเนาะฟิลรู้สึกว่าอย่างที่บอกแหละเกิด Dopamine Hijack หรือว่าแบบไอ้ความสุขในระบบโลกออนไลน์ต่างๆมันง่ายมากครับมันกลายเป็นว่าระยะทางก่อนที่จะนำไปสู่ความสำเร็จหรือว่าความสุขมันหลั่งอะมันหายไปเนาะคือมันแบบอยากได้ได้เลยอยากได้ได้เลยอะไรเงี้ยแล้วฟิลรู้สึกว่าจริงๆแล้วบางทีอะความหมายมันอาจจะอยู่ตรงนั้นหมายถึงว่าหลายๆอย่างที่เราทำอะครับมันมีความหมายต่อเมื่อมันมีระยะทางอะ
อืม อืม
มันมีการเดินทางกว่าจะถึงจุดที่มันสำเร็จและมีความสุขออกมาเนาะแต่ทีเนี้ยโลกปัจจุบันน่ะมันเป็นแบบอยากได้สุขอยากได้สุขมันไม่มีระยะทางเลยอะมันเลยกลายเป็นว่าความหมายในชีวิตมันหายไปเพราะว่าเราลืมเรื่องพิธีรีตองเราลืมเรื่องระยะทางการเดินทาง การใส่แรงใจแล้วก็ความคิดลงไปอะมันเลยรู้สึกว่าเออนั่นแหละความหมายที่ทุกคนกำลังตามหาอยู่บางทีมันอาจจะเกิดมาจากจุดเล็กๆตรงนี้หรือเปล่าคือเราเคยชินกับการต้นกับจบโดยที่เราไม่มีตรงกลางอะความหมายหลายๆอย่างมันเลยหายไปอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมใช่เหมือนเราอยากรู้เลยว่าแบบตอนจบมันจะสุขหรือมันทุกข์โดยที่เราลืมว่าระหว่างทางอะมันก็มีอะไรมากกว่านั้น
อืม อืมๆๆนึกถึงอีกอันหนึ่งคือฟีลอยากได้มันมีตุ๊กตาตัวนี้ฟีลอยากได้ใช่ไหมแล้วฟีลเหมือนแบบปกติแล้วอะบางทีอะมันจะมีหลายครั้งที่แบบเรามีเงินใช่ไหมเราอยากได้สิ่งนี้เราซื้อเลยอย่างเงี้ยกับอีกแบบหนึ่งคือไอ้ตัวที่ฟีลอยากได้ช่วงหลังๆมาเนี่ยฟีลอยากได้แล้วฟีลยังแบบยังเก็บไว้ก่อนแบบยังคิดเรื่องความสำคัญแล้วก็คิดเรื่องแบบการวางแผนว่าแบบฉันรอเงินก้อนนี้ที่มันเป็นเงินที่แยกจากเงินต่างๆของเราก็คือเป็นเงินที่ไม่ได้ทำให้เราเดือดร้อนอะรอเงินก้อนนั้นมาแล้วค่อยซื้อดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็สุดท้ายมีคนซื้อให้อะไรเงี้ยฟีลรู้สึกว่าแบบเออสุดท้ายแล้วอะความหมายหรือว่าคุณค่าของมันกับตุ๊กตาตัวนั้นน่ะมันมีความหมายมากกว่าตุ๊กตาที่ฟิลซื้อแบบยกเซตโดยที่เอาเงินซื้อทีเดียวรวดหนึ่งอะ
อืม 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 อืม
คุณค่ามันมีกว่าอะไรเงี้ยฟิลก็รู้สึกว่าเออมันอาจจะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่แบบระยะทางมันสำคัญจริงๆอะระยะทางมันคือให้ความหมายแล้วก็ให้คุณค่าด้วยแหละกับสิ่งสิ่งหนึ่งอะไรเงี้ยอืม
อืมใช่พอมันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นน่ะบางคนอาจจะลืมถึงคุณค่าแบบที่ฟิลบอกว่า
อืม
ระหว่างทางมันก็มีความหมายความสุขหรือว่าคุณค่าอะไรบางอย่างให้กับเราจริงๆอะไรเงี้ยเนาะอืม
อืม อืม เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะฟิลก็เชื่อว่าความพอใจสูงสุดหรือว่าความพอใจจริงๆอะมันมาจากกระบวนการหรือว่าความพยายามมากกว่าตอนจบเนาะอีกอันหนึ่งที่อยากเสริมแล้วกันครับอันนี้เป็นแค่แบบเป็นสิ่งที่ฟิลไปเจอมากับตัวแล้วกันแล้วก็รู้สึกว่าเออมันน่าสนใจอะไรเงี้ยคือช่วงเนี้ยด้วยความที่ฟิลหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยแหละแล้วก็ไปเจอว่าแบบเออมันมีแอปนะที่เราสามารถแบบลดการเล่นโทรศัพท์ได้แบบมีการบล็อกมีการจำกัดเวลาอะไรเงี้ยครับแล้วตอนโหลดมามันมีการแบบคำนวณให้อะเพราะว่าระบบถ้าเป็นแบบ iPhone เนาะมันมีการเก็บชั่วโมงอยู่แล้วอะไรเงี้ยเป็นข้อมูลพื้นฐานของเราเนี่ยครับพอโหลดไอ้เจ้าแอปตัวเนี้ยขึ้นมามันก็ไปดึงข้อมูลนั้นมาเนาะแล้วมันก็เหมือนสรุปให้ฟีลว่าแบบจริงๆแล้วอะตั้งแต่ฟิลใช้โทรศัพท์เครื่องนี้มาตั้งแต่ที่ข้อมูลโทรศัพท์เนี้ยมันเก็บไว้เนาะฟิลใช้เวลาอยู่ในโทรศัพท์อะรวมแล้ว2ปีจากทั้งหมดอาจจะ5ปีที่ฟิลเล่นโทรศัพท์เครื่องเนี้ย2ปีของฟิลอะอยู่ในโลกออนไลน์2ปีของฟิลฟิลใช้มันกับหน้าจอสี่เหลี่ยมเล็กๆอันนี้อะพอเขารวบมาเป็นอย่างเงี้ยมันแอบเห็นภาพแล้วมันก็แอบเออน่ากลัวเหมือนกันเนาะว่าแบบเทียบแล้วอะเราใช้ชีวิตแค่3ปีอีก2ปีจาก5ปีอะเราใช้มันกับหน้าจออะมันก็เลยแบบเออเป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็แบบแอบน่าใจหายเหมือนกันอืม
อืม อืมฉันไม่กล้าโหลด
<chuckles> จริงเหรอ
<laughs> ไม่แต่ว่าเคยแบบว่าโหลดแบบมาเหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ตัวเดียวกันแต่ว่า
อืม
เหมือนเนี่ยแหละก็คือเลยอยากที่จะพูดถึงผลกระทบต่อไปที่เกิดกับตัวมายจริงๆก็คือเรื่องของการที่สมาธิสั้น
อืมๆ อืม
เออเหมือนว่าเคยโหลดมาใช่ไหมคะแล้วเราก็รักไก่มันอะ
อืมๆ
เออแบบฉันก็กดให้มันเล่นได้ต่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ซึ่งการที่มี Dopamine Hijack เกิดขึ้นนะคะเวลาที่เราแบบทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกันน่ะเหมือนทุกวันนี้ไมค์ก็ทำอยู่ว่าคือเหมือนเราทำงานก็จริงแต่เราก็เปิดแท็บอีกหลายๆแท็บอะเรารู้สึกว่าเราอะเบื่อกับสิ่งตรงหน้าหรือรู้สึกว่าไม่สนุกอีกแล้วอะ
อืม
หรือแม้กระทั่งการที่เราจะดูคลิป YouTube 20 นาทีอะเรายังรู้สึกว่ามันนานสำหรับเราเลยอะเราเลยอยากรู้แค่แบบว่า
อืมๆๆ
ตอนต้นคืออะไรแล้วก็ตอนจบคืออะไรเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม ใช่เห็นด้วยฟิลรู้สึกว่าแบบเออหลังๆอะฟิลก็เคยชินกับการแบบสุขแบบเร็วๆอะอย่างเช่นแบบสมมุติอัลบัมมาอย่างเงี้ยฟิลจำได้ว่าแบบนึกถึงว่าแต่ก่อนอะอัลบัมหนึ่งอะเราฟังนานมากอะ
เราไล่ฟังได้อะ
กว่าเราจะเปลี่ยนไปอัลบัมใหม่แต่ตอนเนี้ยทุกอย่างมันเร็วไปหมดเลยอะอัลบัมหนึ่งคนหนึ่งปล่อยมามีระยะเวลาที่ทุกคนแบบกรี๊ดกร๊าดกันแค่แป๊บหนึ่งแล้วอัลบัมใหม่ก็มาอย่างเงี้ยบางทีแบบครึ่งเดือนด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
อืม
ที่แบบ fever ของอัลบัมหนึ่งมันมาแล้วก็อัลบัมใหม่แล้วตอนนี้เราไป era ใหม่แล้วเราไป
อืม
คนใหม่แล้ว Sabrina Carpenter แล้ว Sabrina Carpenter ครึ่งเดือนเราไปอีกคนนึงแล้วอะไรเงี้ยคือมันเร็วไปหมดจนฟิลรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราบางทีแบบ
อืม ใช่ใช่ บางทีเราไม่ได้ซึมซับ
ใช่อืมๆแล้วก็ความสมาธิสั้นอย่างที่พี่มายบอกด้วยแหละ
ขนาดนั้นเลยอะ
เป็นก้อนแรกเนาะคือเรื่อง Dopamine Hijack ก็ให้ทุกคนเห็นภาพในเรื่องของสมองแล้วกันแล้วก็เรื่องแบบผลกระทบต่างๆนานาอย่างงี้เนาะฟิลเชื่อว่าทุกคนน่าจะเห็นภาพแล้วก็น่าจะ
อืม ค่ะ อาจจะประสบอยู่อืม
ใช่มาก้อนที่2อันนี้เป็นก้อนที่คิดว่าเป็นสาเหตุที่เกี่ยวข้องแล้วก็เชื่อมโยงกันแล้วก็เป็นอันที่หลายๆคนน่าจะคุ้นหูคุ้นตาแหละว่าฟิลก็ได้ยินมาบ่อยเหมือนกันอะไรเงี้ยก็คือสิ่งที่เรียกว่าภาวะสิ้นยินดีครับภาษาอังกฤษคือ
อืม
Anhedonia เนาะเอาเป็นนิยามจาก Psychology Today แล้วกันเนาะคือเขาให้นิยามไว้ว่าสภาวะที่ไม่สามารถรู้สึกมีความสุขหรือว่าพึงพอใจได้ไม่มีแรงจูงใจที่จะทำกิจกรรมที่เคยก่อให้เกิดความสุขเช่นพบปะเพื่อนเดินรับลมหรือถ้าทำก็ไม่มีความสุขเหมือนแต่ก่อนแล้วซึ่งอาจจะเจอในผู้ป่วยซึมเศร้าไบโพล่า
อืม
PTSD แต่ก็สามารถเจอในรูปแบบอื่นๆได้เนาะพอฟังแบบนี้แล้วอะทุกคนน่าจะเห็นภาพว่าแบบอุ๊ยมันแอบคล้ายกันกับที่เราคุยเมื่อกี้แล้วก็คล้ายกับตัวอย่างที่ฟิลเล่าตอนต้นเนาะก็เลยคิดว่าแบบอุ๊ยมันตรงแบบค่อนข้าง 90% เลยอะจากที่เราคุยกันในก้อนแรกอะไรเงี้ย
ที่บอกว่าเราอะอยากยกมาเพราะว่าเหมือนเราทำรายการโหลเต้าด้วยแล้วก็ทำไลฟ์ทุกวันพฤหัสด้วยเรารู้สึกว่าเวลาคนที่พิมพ์มาระบายหรือว่าอยากบอกอะไรเราอะส่วนใหญ่จะมีภาวะนี้กันเยอะ
อืม
หรือว่ามีความรู้สึกว่าแบบชีวิตว่างเปล่ารู้สึกไม่มีความสุขรู้สึกว่าไม่มีเป้าหมายบางคนก็ตามหาว่าเป้าหมายคืออะไรความหมายของชีวิตคืออะไรอย่างเงี้ยเราเลยแบบอยากหยิบของสองประเด็นเนี่ยมาพูดเสริมกันด้วยเนาะ
อืม
ซึ่งเหมือนที่ฟิลบอกไปว่าสองอย่างเนี่ย Dopamine Hijack กับภาวะสิ้นยินดีอะค่ะมันมีความเกี่ยวข้องหรือว่าคล้ายๆกันอะก็คือเหมือนตัว hijack อะค่ะมันเป็นการกระตุ้นวงจรรางวัลในสมองแบบรวดเร็วใช่ไหมคะแบบทำให้ผิดธรรมชาติและภาวะสิ้นยินดีอะค่ะก็คือเหมือนภาวะที่บุคคลคนนึงสูญเสียความสามารถในการความรู้สึกพึงพอใจหรือความสุขกิจกรรมที่เคยชอบหรือในชีวิตประจำวันน่ะ ทำให้ตัว hijack อะค่ะไปปล้นโดปามีนแบบผิดๆของระบบรางวัลในสมองเนาะสมองอะค่ะจึงไม่สามารถตอบสนองหรือว่ารู้สึกยินดีกับความสุขตามธรรมชาติดีต่อไปแล้วทำให้สองอย่างเนี้ยมีความเกี่ยวข้องกันจริงๆก็รู้สึกว่าพอเรารู้แล้วก็มันก็น่ากลัวแล้วก็คิดว่าทุกคนอาจจะเผชิญอยู่
อืม
ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง
อืม อย่างที่พี่มายบอกแหละว่ามันจริงๆมันเชื่อมกันจริงๆแล้วก็เป็นเหตุเป็นผลของกันและกันก็คือแบบจริงๆ Dopamine Hijack อาจจะเป็นสาเหตุที่เราเกิดภาวะสิ้นยินดีก็ได้อะไรเงี้ยของฟิลเนาะฟิลไปเจอคลิป TikTok คนนึงมาซึ่งจริงๆอ่ะมันเป็นของคนต่างประเทศแหละถ้าใครที่แบบฟังอังกฤษไม่ค่อยเก่งอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรเนาะแต่ว่าถ้าใครฟังได้ก็แนะนำให้ไปฟังครับคือแทบจะสรุปความเชื่อมโยงระหว่างภาวะสิ้นยินดีกับ Dopamine Hijack ให้เห็นภาพเลยเขามีการแบบเอาบอร์ดที่เอาไว้เขียนอะมีการเขียนแล้วก็มานั่งอธิบายแบบเหมือนเรียนเลยแต่ว่าเขาเล่าสนุกเนาะถ้าใครที่สนใจก็เดี๋ยวกดลิงก์ใน
อืม
description ได้เนาะเดี๋ยวเราทิ้งไว้ให้
ค่ะ อืม
ทีนี้อยากให้เห็นภาพมากขึ้นแล้วกันก็เลยอยากอ่านสัญญาณของภาวะสิ้นยินดีให้ทุกคนฟังเนาะก็เอามาจาก Psychology Today เหมือนเดิมครับค่อยๆเช็คไปพร้อมกับเราเนาะข้อแรกครับคือขาดความสุขหรือว่าอารมณ์ใดๆก็คือแบบอารมณ์มันขาดหายไปอะโดยเฉพาะความสุขอะไรเงี้ยเนาะข้อที่2ครับขาดแรงจูงใจที่จะเข้าสังคมหรือว่าเข้าหาคนอื่นข้อที่3เกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายข้อที่4รู้สึกเฉยชารู้สึกไม่ยินดียินร้ายกับสิ่งต่างๆข้อที่5แยกตัวสันโดษก็คือออกห่างจากคนอื่นไม่เข้าสังคมแล้วก็เก็บตัวอยู่คนเดียวเนาะแล้วก็ข้อสุดท้ายครับคือมีปัญหาด้านการนอนหรือว่านอนไม่หลับ
อืม อืม
อันเนี้ยหลายคนเป็น
ค่ะ
ซึ่งบ่อยด้วย
อืมเอ้ยแต่ว่าภาวะสิ้นยินดีอะค่ะมันยังไม่ใช่ตัวโรคใช่ไหม
ใช่ๆๆ
อืมแต่ว่ามันก็คือเหมือนคนที่เป็นโรคซึมเศร้าหรือว่า PTSD ก็สามารถมีภาวะนี้แทรกซ้อนขึ้นมาได้อืม
ใช่เหมือนจริงๆมันสามารถเป็นส่วนหนึ่งของลักษณะอาการของโรคต่างๆได้เนาะแต่ว่าตัวมันเดี่ยวๆอะเกิดขึ้นกับคนทั่วไปได้โดยที่ไม่เป็นโรค
อืมซึ่งถ้าเกิดว่าทุกคนได้ลองฟังสัญญาณที่เราพูดไปเมื่อกี้แล้วลอง recheck ดูอะค่ะเออแล้วถ้าเกิดว่ามีความเกี่ยวข้องแต่ว่ากำลังแบบนึกว่าแบบเฮ้ยฉันอาจจะยังไม่ถึงโรคซึมเศร้าเพราะเราก็มีวิธีแก้
ใช่จริงๆเป็นวิธีที่มีการรวบรวมมานิดหน่อยแหละแล้วก็เอาของตัวเองมาด้วยแล้วกันเนาะของฟิลมีประมาณ3ข้อครับเป็นวิธีการเนาะข้อแรกคือฝึกทำสิ่งที่เราเคยทำแล้วมีความสุขแม้จะไม่อยากทำครับตัวอย่างเช่นฟิลอาจจะชอบดูหนังแต่ว่าตอนนั้นอะอย่างที่บอกคือฟิลกดดูไป10นาทีแล้วฟิลรู้สึกแบบชีวิตแม่งไร้ความหมายว่ะดูไปทำไมวะอะไรเงี้ย
อืม แรงมาก <laughs> เออ
<chuckles> แล้วฟิลกดปิดอย่างเงี้ยอันนั้นน่ะอาจจะไม่ช่วยให้มันดีขึ้น
อืม
ทางที่ดีคือดูต่อไป
ทนดูเหรอแล้วถ้าจริงๆเรามันไม่สนุกอะ
ถ้าเป็นก้อนนั้นก็คือต้องแยกกันว่าแบบโอเคสุดท้ายแล้วคือหนังมันไม่สนุกจริงๆแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่าเราทำอะนึกออกไหม
อืม อืมอืม
อันนี้มันเหมือนแบบเราหยุดมันกลางทางแล้วเราก็กลับไปวนกับแบบมันน่าเบื่อว่ะแล้วก็กลับไปเล่นโทรศัพท์อะไรเงี้ยนึกออกเปล่ามันก็คือการ
อืมอืมฉันเป็นบ่อยมากเลยอะ
<chuckles> ใช่ไหม
อืม
มันก็จะเป็นการแบบกลับไปวงจรเดิมเนาะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าแบบอาจจะไม่ใช่ยกแค่ดูหนังก็ได้อาจจะเป็นการแบบฟังเพลงอย่างเงี้ยอย่างน้อยแบบลองฝึกฟังให้จบ
อืม ฟังให้มันจบ
ใน1เพลงลองฝืนตัวเองดูอะไรอย่างเงี้ยอย่ามองว่าเป็นการแบบบังคับตัวเองขนาดนั้นแต่จริงๆแล้วมันคือการดึงตัวเองกลับมาสู่
เออเออ
balance อะ
จริงนะบางทีเวลาเราทำอย่างเงี้ยเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยจะฝืนทำไมวะเราจะฝืนทำในสิ่งที่ไม่มีความสุขทำไมแต่ก็อย่าลืมตัวเองเนาะแบบแต่ก่อนฉันเคยทำได้อะฉันเคยดูหนังหรือแม้กระทั่งซีรีส์บางตอน40นาทีให้จบได้ด้วยซ้ำหรือว่าฟังเพลงให้จบโดยที่ไม่ข้ามได้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
อืม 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 อื อๆๆ
เออก็ลองทบทวนกับตัวเองนะว่าแบบการที่เราแปลกไปหรือว่าทำอะไรไม่จบทำอะไรไม่เสร็จอะมันเป็นเพราะอันนี้หรือเปล่าอื
อืม เรากำลังนึกภาพว่าสุดท้ายแล้วอะถ้าทำแบบนั้นมันก็คือการไม่มีพิธีรีตองเหมือนเดิม
อืม
เพราะเราฟังเพลงเพื่อจะฟัง hook ท่อนเดียวแล้วก็จบแล้วก็เปลี่ยนเพลงเงี้ย
อืม
สุดท้ายแล้วมันก็คือไม่มีพิธีรีตองเหมือนเดิมมันคือการเอาความสุขเลยโดยที่ไม่มีระยะทางอะไรเงี้ยมาก็เป็นข้อแรกเนาะข้อที่2ครับก็คือการกลับมาอยู่กับปัจจุบันเนาะอันนี้คือเป็นคลิปที่ mass ของ Alljit แหละ Learn and Share เนาะคือ grounding อะไรเงี้ยเนาะมันก็ช่วยได้เหมือนกันมันนั่นแหละครับคือกลับมาอยู่กับปัจจุบันอะเพราะว่าอย่างที่บอกเวลาเราเล่นโทรศัพท์เราหลุดคือเวลามันหายไปง่ายมากอะเรากะว่าเราจะดูคลิปนี้แล้วฟีดมันก็ดันอีกมันก็เลื่อนยาวๆๆไปเรื่อยๆจากที่เราตั้งใจจะดูแค่คลิปเดียวซึ่งมันอาจจะแค่5นาทีอย่างเงี้ยรู้ตัวอีกทีเราเล่นโทรศัพท์ไป30นาทีแล้วเนี่ยแล้วอยู่แอปเดิมด้วยอะไรเงี้ย
อืมอืม
เพราะฉะนั้นการกลับมา
อืม
recheck หรือว่ากลับมาอยู่กับปัจจุบันมันก็ช่วยได้ช่วยในการแบบดึงตัวเองกลับมาว่าแบบโอเคเรามาเพื่อทำสิ่งนี้เราทำเสร็จแล้วเราไปทำอะไรต่ออย่างเงี้ยไม่ใช่หล่นหายไปตามแบบ algorithm ของอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ย
อืม จริงเพราะว่าบางทีเรารู้สึกว่าแบบงั้นเราขอไถสัก1-2นาทีแก้เบื่อแล้วกันแต่ว่าพอมันถ่ายไปเรื่อยมันดันเกินไงแล้วมันก็เพลินมันก็เป็น
อืม
loop เดิมว่าแบบเราใช้เวลาอยู่ในหน้าจอมากเกินไป
อืม
อืม
ข้อสุดท้ายครับคือการลดการเล่นเนาะอันนี้คือ
ยากนะ
ใช่ยาก
อืม
คือรู้สึกว่าจริงๆมันสำคัญมากแหละเพราะว่าจริงๆถ้าทุกคนไปดูแบบหนังสือออกใหม่อะไรเงี้ยหนังสือแปลอะไรเงี้ยครับมันจะมีเรื่องนี้เยอะมากแบบโฟกัสอะไรเงี้ยมันคือการแบบพูดถึงในเชิงวิชาการแบบจริงๆจังๆเลยว่าแบบการลดการเล่นน่ะมันช่วยได้จริงๆเพราะว่ามันกำลังทำลายสมาธิของเราแล้วก็อะไรหลายๆอย่างในชีวิตเราเนาะแต่ฟิลอะไม่ได้อยากบอกให้ทุกคนแบบ
เลิกเลยใช่ไหมอืม
เลิกเลยตัดขาดฉัน <chuckles> Social Detox แบบหายไปเลยอะไรเงี้ยอาจจะแค่แบบจำกัดเวลาหรือว่าสุดท้ายแล้วเอาอย่างงี้แล้วกันเนาะสุดท้ายแล้วครับถ้าสมมุติว่าใครรู้สึกว่ามันยังไม่เป็นปัญหาตอนนี้การเล่นของฉันมันไม่เป็นปัญหาเนี่ยก็ไม่ต้องลดก็ได้ไม่รู้สึก
อืม
Anhedonia หรือว่ารู้สึกภาวะสิ้นยินดีแล้วฉันโอเคกับมันหรือว่าแบบมันยังไม่เป็นปัญหาขนาดนั้นก็ไม่ต้องลองทำก็ได้แต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่าฉันอยากแก้ไขมันจริงๆฉันอยากแก้ฉันอยากกลับมามีสมาธิฉันอยากกลับมานู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยคือฟิลอะฟิลทำแบบลดเวลาการเล่นอะไรเงี้ยเพราะฟิลรู้สึกว่าฟิลอยากกลับมาอ่านหนังสือแล้ว enjoy ได้อีกฟิลอยากกลับมาฟังเพลงทั้งอัลบั้มแล้ว
อืม
enjoy ได้อีกอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบรู้สึกมีความสุขแป๊บเดียวหรือว่าแบบกลับบ้านไปกดสั่งๆๆๆๆนึกออกเปล่า
อืม
ช่วงนี้ฉันเป็นอย่างนั้นบ่อยมากแบบซื้อแล้วก็ได้ของมาแล้วอยู่ฉันก็รู้สึกว่าแค่นั้นเองเหรอวะอะไรเงี้ยเหมือน
ไม่ได้รู้สึกดีเวลาที่ได้รับของอะไรอย่างงี้แล้ว
เออ เหมือนนั่นแหละเหมือนที่เราคุยกันเรื่องระยะเวลาเรื่องพิธีรีตองอะไรเงี้ยฟิลก็เลยแบบใช้วิธีนี้เนาะคือการลดปริมาณการเล่นอะไรเงี้ยซึ่งส่วนตัวก็รู้สึกว่ามัน
อืม
work ก็เลยคิดว่าถ้าใครสนใจก็ลองไปปรับใช้ได้ครับทั้ง 3ตัวอย่างที่ฟิลยกไปเนาะ
ค่ะ อืม อืมก็ของไม้อะค่ะวิธีแก้มันอาจจะแบบเหมือนเสริมของน้องฟิลแล้วกันก็คือเหมือนเราต้องหันไปทำกิจกรรมที่ต้องใช้สมาธิหรือว่าความพยายามให้มากขึ้นกว่าการเล่นหน้าจอมือถือเนาะอาจจะเป็นการออกกำลังกายการวาดรูปหรือว่าการแบบทำสมาธิอะไรบางอย่างอะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะเวลาที่เราทำได้แล้วอะเหมือน จะกระตุ้นโดปามีนในระดับที่ต่ำแต่ว่ามีความสุขที่ยั่งยืนมากกว่าการที่เราได้ความสุขแบบเร็วๆสุขแบบเร็วๆอะไรเงี้ยพอเราสุขแบบเร็วๆมันก็จะเสพติดเราก็จะอยากทำไปเรื่อยๆจนมันไม่มีความพิธีรีตองแบบที่ฟิลบอกกับอีกวิธีหนึ่งก็คือเราอาจจะยังไม่ต้องลบแอปเลยแต่ว่าซ่อนมันอะปัดไปที่แบบไม่ให้มันอยู่ที่หน้าจอหลักมันก็ช่วยได้เหมือนกันบางทีแบบเราลืมเนาะว่ามันเคยมีแอปนี้หรือว่ามันไม่อยากที่จะ search หาถ้าเกิดคนขี้เกียจอะเนาะแบบมายอะมันก็ช่วยได้ที่แบบวันหนึ่งครึ่งวันที่เราไม่ต้องเข้า TikTok เนี่ยมันก็ช่วยได้เหมือนกัน
แต่จริงๆเข้าใจนะว่าบางคนแบบเหมือนเขาสร้างโลกของเขาไว้ในนั้นแล้วหมายถึงว่าเพื่อนเขาอยู่ในนั้นเพื่อนเขาอยู่ในโลกออนไลน์หรือว่า
เออ ใช่ๆ
community สังคมของเขาอยู่ในโลกออนไลน์ไปแล้วอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นน่ะครับเข้าใจเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันอาจจะเป็นคำตอบว่าคุณมีความสุขกับตรงนั้นแล้วคุณก็ไม่ได้มีภาวะสิ้นยินดีต่างๆนานาเกิดขึ้นก็ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วไม่ได้แปลว่าอยากบอกให้ทุกคนหยุดเล่นเลิกเล่นอะไรงี้เนาะเข้าใจว่าบางทีแบบมันคือสังคมหนึ่ง
อืม อืม อืม
community หนึ่งมันคือเสี้ยวส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปแล้วอะไรเงี้ยไม่เป็นไรได้เหมือนกันชีวิตแต่ละคนไม่มันไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม
ใช่ หรือแบบบางคนที่ทำอาชีพที่ต้องคอยแบบตามข่าวตามเทรนด์อะไรเงี้ยตลอดเนาะมันก็เข้าใจได้เพราะว่ามันคืออีกช่องทางหนึ่งที่เขาต้องทำงานเพื่อที่จะแลกเงินมาใช้ชีวิตเงี้ยเนาะแต่ว่าคือทุกอย่างอะมายเชื่อว่ามันอยู่ในความพอดีอะเหมือนเราก็ต้องเริ่มรู้ตัวว่าแบบสิ่งไหนที่ทำให้เราไม่มีความสุขหรือว่าสิ่งไหนทำให้เรารู้สึกว่าเราตั้งคำถามกับชีวิตอะไรเงี้ยมันอาจจะต้องลองหาวิธีแก้ไขดูอืม
อืม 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 อืมๆฟูเชื่อว่าทุกอย่างที่เราทำอะเราเลือกแล้วหมายถึงว่าเราเลือกที่จะทำในแบบของมันแล้วเพราะฉะนั้นแล้วครับถ้าตอนนี้มีความสุขทำอะไรทำไปเลยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่ามันเริ่มเป็นปัญหาเหมือนที่เราคุยกันใน
อืม
EP นี้เนาะค่อยกลับมาหยิบวิธีการที่เราช่วยกันแชร์ชวนกันแชร์เนี่ยเอาไปลองใช้ก็ได้เนาะอืม
ค่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
ใช่
ก็คืออยากฝากทุกคนถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝาก Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ผ่านใต้คลิปด้วยเนาะ
อืม
ถ้าอยากให้เราทำเรื่องอะไรหรือว่ามีอะไรที่อยากเสนอหรือระบายเงี้ยก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย
อืมและถ้าเราพูดซึ่งเยอะเกินไป <chuckles> ก็ขอโทษ
ขออภัยด้วย
ใช่บางทีเราก็อาจจะมีการคำติดปากบ้างอะไรอย่างงี้เนาะอืมก็ประมาณนี้ครับขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนถึงตอนนี้เนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ใน episode หน้านะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ บ๊ายบายครับ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android